สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Doo Dee on TV รายการที่แนะนำเทคนิคง่ายๆของการออกรายการโทรทัศน์ให้ดูดีนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับการนำเสนอผลงานโดยที่ต้องมีการบันทึกเทปต่อหน้ากล้องนะคะ คราวนี้จะเป็นการที่เราจะต้องมีการ present งานไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือคณาจารย์ก็ตามนะคะ อาจจะเป็นผลงานวิจัย ผลงานทางวิชาการ หรือผลการคิดค้นประดิษฐ์อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เรามีขั้นตอนดังนี้นะคะ อันดับแรกคือต้องเตรียมบทที่จะพูดให้ดี รู้ก่อนว่าเนื้อหาในการนำเสนอนั้นมีความยาวเท่าไหร่นะคะ เช่นถ้าเป็น ห้า นาทีก็กำหนดความยาว กำหนดการเริ่มต้นเนื้อหาและสรุปให้ดีนะคะ หากต้องมีสไลด์หรือเอกสารประกอบการบรรยาย หรือจะต้องมีสื่อต่างๆ หรือจะต้องมีชิ้นงานไปโชว์ให้ดู ก็จัดวางให้เหมาะสมนะคะ สมมุติว่าจะมีชิ้นงานโชว์ด้วยนะคะ เราก็จะจัดวางในที่ที่กล้องสามารถจับได้ชัดเจนนะคะ และจะต้องหยิบใช้ในเวลาที่เหมาะสม เช่นสมมุติว่าเราจะพูดถึงการที่เราค้นพบนะคะ นี่คือสิ่งประดิษฐ์ของเรานะคะ เราก็ต้องพูดถึงสิ่งนั้น และยกชูให้กล้องเห็นให้ชัดเจน แล้วก็กล่าวถึงสิ่งนั้นให้ชัดเจน หลังจากกล่าวเสร็จแล้ว จึงวางสิ่งนั้นไว้ในที่ที่กล้องยังสามารถมองเห็นได้นะคะ โดยที่เนื้อหาการพูดจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เรานำเสนอให้กับผู้ชมได้ทราบนะคะ ในการดำเนินเนื้อหาจะต้องมีการแนะนำก่อนว่า วันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรนะคะ เนื้อหาของเราเกี่ยวข้องกับอะไร มีความยาวเท่าไหร่นะคะ สาระสำคัญที่ผู้ชมจะได้รับทราบมีอะไรบ้าง จากนั้นก็ดำเนินเนื้อหาไปตามขั้นตอนที่เราเตรียมไว้นะคะ ควรจะมีการใช้มือหรือใช้อวัจนภาษาบ้างพอสมควรนะคะ เช่นการใช้มือแสดงกิริยาท่าทางนะคะ รวมถึงการใช้น้ำเสียง หนักเบานะคะ แล้วก็มีการเน้นในประเด็นสำคัญ เช่น ประการที่หนึ่ง แล้วก็ว่าด้วยเนื้อหาของเราไป ประการที่สอง แล้วก็ว่าด้วยเนื้อหาของเราไปนะคะ ถ้าจำเป็นต้องโชว์ผลงานด้วย อย่าลืมว่าเนื้อหาที่พูดจะต้องสอดคล้องนะคะ หลังจากที่เนื้อหานั้นผ่านไปแล้ว ก็วางชิ้นงานไว้ที่เดิมนะคะ อย่าให้มือไม้เกะกะจนกระทั่งไม่รู้ว่าวางตรงไหนนะคะ ที่สำคัญคือต้องมองกล้องตลอดเวลา ให้คิดเสมอว่ากล้องคือผู้ฟังนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมองกล้องเท่ากับว่าเรากำลังคุยกำลังเล่าให้ผู้ชมได้รับฟังอยู่นะคะ หลังจากกล่าวบรรยายเนื้อหาไปตามเรื่องราวหรือขั้นตอนแล้วนะคะ ขอให้มีตัวอย่างหรือมีการขยายความให้ชัดเจน เช่น งานของบางคนเป็นผลงานทางวิทยาศาสตร์นะคะ มีศัพท์วิทยาศาสตร์มากมายเข้าใจยากมากนะคะ เพิ่มตัวอย่างสักนิดนึงนะคะ ขยายความยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนที่สุด ใช้ภาษาที่ง่ายนะคะ พยายามตัดศัพท์ทางวิชาการออกไปให้มากที่สุดนะคะ อย่าลืมว่าผู้ฟังอาจจะเป็นประชาชนทั่วไป เป็นนักเรียน นักศึกษาที่สนใจในงานเรานะคะ พยายามใช้คำที่ทำให้ผู้ฟังผู้ชมเห็นภาพตามให้ได้นะคะ หลังจากกล่าวนำเสนอเสร็จแล้ว ตอนท้ายอาจจะมีการสรุปความสำคัญของชิ้นงานนั้นๆนะคะ และอาจจะมีการกล่าวขอบคุณที่ให้เกียรติรับฟังเรา ไม่จำเป็นต้องบอกว่าวันนี้ไม่พร้อมนะคะ ไม่ควรจะบอกว่าไม่ได้เตรียมตัวมา ไม่สบายอาจจะพูดไม่ดี ไม่ควรเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะเป็นการลดความน่าเชื่อถือของเราไป สิ่งที่สำคัญคือความมั่นใจค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยหลายคนทำงานได้ดีมาก แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วพอเห็นหน้ากล้องปุ๊บ เกิดอาการประหม่าตกใจ ทำ ทำได้ไม่ดีนะคะ ก็เลยทำให้คุณค่าของงานนั้นลดไปอย่างน่าเสียดาย ลองฝึกดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ พบใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ